ข้อที่2นะครับกำหนดให้ TMC เป็นจำนวนจริงซึ่งสอดคล้องกับนะครับ2กำลัง t เท่ากับ3 3กำลัง m เท่ากับ4แล้วก็อีกสมการหนึ่งคือ4กำลัง c เท่ากับรากที่3ของ2นะครับค่าของ t คูณ m คูณ c นะครับเท่ากับข้อใดนะครับนะครับครู ตัดตรงนี้ไปแล้วนะครับตัดส่วนตรงนี้สมการเนี่ยนะครับตรงนี้ครูตัดมาวิเคราะห์ตรงนี้แล้วนะครับโอเคไหม คราวนี้ หลักการของเราก็คือว่า มีอยู่3สมการใช่ไหมครับครูพิจารณาสมการทีละสมการนะครับสมการแรกครับ2กำลัง t เท่ากับ3ครับ3กำลัง m เท่ากับ4ถูกไหมครับเดี๋ยวครูจะอาศัยความสัมพันธ์นะครับทำไมรู้ไหมครูเห็นว่านะครับ2สมการนี้มันมีอะไรที่มันคล้ายๆกันนะครับเอาเขียนใหม่ก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับตรงนี้คือ2กำลัง t เท่ากับ3นะครับส่วนถัดไปครับสมการนี้ คือ3กำลัง m เท่ากับ4เราสามารถแปลง4ให้อยู่ในรูปของฐาน2ได้เราจะได้มาเป็น3กำลัง m เท่ากับ2กำลัง2นั่นเองเห็นไหมเราจะเห็นว่าทั้ง2สมการเนี่ยมันก็สามารถให้อยู่ในรูปของตัวฐานที่เท่ากันนะครับก็คือ3กับ2ถูกไหมโอเคไหมครับคราวนี้ครูจะอาศัยความสัมพันธ์คือตัวแรกนะครับสมการแรกเนี่ยนะครับ สมการแรกนะมันมี2กำลัง t เท่ากับ3สมการที่2นะครับ3กำลัง m เท่ากับ2กำลัง2ถูกไหมคราวนี้ครูอยากให้สัมพันธ์กันยังไงรู้ไหมครับ ดูนะครู ทบทวนเรื่องยกกำลังนิดนึงสมมุติว่ายกตัวอย่างนะยกตัวอย่างครับเดี๋ยวค่อยลบทิ้งนะครูมีอยู่2กำลัง2เท่ากับนะครับเท่ากับ3นะครับครูอยากได้3กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับครูก็แค่ยกกำลังทั้งสองข้างตัวเนี้ยครูกำลัง2ฝั่งนี้ก็ครูกำลัง2ครูจะได้มาเป็น3กำลัง2ฝั่งซ้ายมือก็คือ2กำลัง2และทั้งหมดกำลัง2กำลังซ้อนกันนำกำลังมาทำอะไรกันครับมาคูณกันนะครับตรงนี้มาคูณกันเราจะได้มาเป็น2กำลัง2คูณ2ก็จะกลายมาเป็น2กำลัง4นั่นเองแสดงว่า3กำลัง2เราก็หาได้ก็คือเท่ากับ2กำลัง4ถูกไหมโอเคนะครับคราวนี้ครูลบทิ้งก่อนนะ เมื่อเรารู้อย่างนี้นะครับคราวนี้3ตัวนี้ครูต้องการเป็น3กำลัง m นะครับเพื่อมันจะได้สอดคล้องกับตัวนี้โอเคไหมครับคราวนี้ครูเขียนใหม่นะครับจะกลายมาเป็น2กำลัง t เท่ากับ3นะครับแล้วครูก็กำลังขอสีแดงแล้วกันจะได้เห็นชัดกำลัง m สองข้างโอเคไหม นะครับ คราวนี้เราก็จะได้มาเป็นนะครับฝั่งขวามือก่อนนะจะได้มาเป็น3กำลัง m ละในสิ่งที่ครูต้องการแล้วถูกไหมแล้วก็เท่ากับอะไรรู้ไหมครับเท่ากับ2กำลัง t คูณ m ก็ได้มาเป็น tm โอเคไหม โอเคไหมครับคราวนี้ เราเห็นว่า3กำลัง m ของเราเนี่ยฟังดีๆนะครับเจ้า3กำลัง m มันก็คืออะไรครับมันก็คือก้อนนี้เลยก็คือ2กำลัง2ถูกไหม ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วก็คือ4นั่นเอง ครูก็แปลงร่างเลยจะได้มาเป็น2กำลัง2และครูจับก้อนนี้กับก้อนนี้มาเท่ากันเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมเราจะได้มาเป็น2กำลัง t m เท่ากับ2กำลัง2คราวนี้แหละครับเมื่อตัวฐานเท่ากันนะครับฟังดีๆนะเมื่อตัวฐานเท่ากันนะครับเราจับเลขชี้กำลังครับคือตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันได้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้มาเป็น นะครับ t m หรือ t คูณ m เท่ากับ2นั่นเองโอเคไหมครับเก็บไปเลยนะครับแสดงว่าตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ t คูณ m เท่ากับ2ก้อนนี้ครับ t คูณ m เท่ากับ2ได้มาแล้วนะครับก็คือ2นั่นเอง นะครับงงไหมเนี่ยไม่งงย้อนกลับมาดูได้นะครับถ้าไม่งงไปต่อได้ขอโทษที นะครับโอเคนะครับ คราวนี้ ต่อเลยนะครับเราต้องการ c ใช่ไหมนะครับมีสมการถัดไปครับสมการตรงนี้นะครับ ลากมาดีกว่าครับลากมาวิเคราะห์ขีดกันนิดนึงโอเคนะครับ ก็4กำลัง c นะครับเท่ากับนะรากที่3ของ2นะครับเจ้ารากที่3ของ2เนี่ยเราสามารถเขียนได้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะครับเราจะได้มาเป็น4กำลัง 4เท่ากับนะครับ2กำลังเศษ1ส่วน3นะครับจำไว้เลยนะครับรากที่อะไรก็ตามจะเป็นเศษ1ส่วนตัวนั้นเช่นนะครับยกตัวอย่างนิดนึงนะครับเช่นรากที่4ของ4เราก็ได้มาเป็น4กำลังเศษ1ส่วน4นะครับโอเคไหมครับอย่างเงี้ยนะครับจับ เจ้ารากที่เนี่ยมาเป็นตรงนี้ได้เลยครับโอเคไหมครับแต่อย่าลืมนะครับเวลาถอดรากที่เป็น คู่เนี่ยจะต้องได้ค่าบวกเสมอนะอันนี้นะครับครูแปลงสัญลักษณ์ให้เป็นเลขยกกำลังแค่นั้นเองครับโอเคนะครับขอลบทิ้งก่อน บางคนยังไม่เคยเรียนนะครับ นะครับไปทบทวนดูได้นะครับหรือดูคลิปเพิ่มเติมได้นะครับโอเค คราวนี้เจ้า4ครูก็แปลงร่างต่อ4ตัวนี้ นะครับก็จะกลายมาเป็น2กำลังอะไรครับ2ทั้งหมดกำลัง4จะเท่ากับ2กำลังเศษ1ส่วน3และครูก็จะได้มาเป็นกำลังซ้อนกันอยู่เนาะเอามาคูณกันครับจะได้มาเป็น2กำลัง2คูณ c ได้เป็น 2c ถูกไหมครับเท่ากับ2กำลังเศษ1ส่วน3เมื่อตัวฐานเท่ากันจับกำลังเป็นไงครับเท่ากันเลยครับเหมือนเคสเมื่อกี้เลยนะครับเราจะได้นะครับ ดังนั้นเราจะได้มาเป็น2คูณ c จะเท่ากับเศษ1ส่วน3หรือ c เท่ากับเศษ1ส่วนอะไรครับย้าย2คูณอยู่ย้ายมาหารซึ่งตัว3หารอยู่ก็นำมาคูณกันเลยครับได้มาเป็น6นั่นเองครับโอเคไหมนะครับได้มาแล้ว โอเคนะ c เท่ากับเศษ1ส่วน6คราวนี้ได้มาแล้วครับ c ตัวนี้นะ นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน6ครับเศษ1ส่วน6นะครับนำมาคูณกันเนาะนะครับเราก็จะได้มาเป็นเศษ2ส่วน6ตัดทอนครับข้างบนได้1ข้างล่างได้3นะครับแสดงว่าตอบเศษ1ส่วน3นะครับก็คือช้อย A นั่นเองครับข้อนี้นะครับ โอเคไหมครับ ถ้าไม่ทันย้อนกลับมาดูได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับข้อที่2จบไปแล้วครับผมครับ